พบโครงการปรับปรุงภูมิสถาปัตย์สวนสาธารณะริมกวานพะเยามูลค่ากว่า สี่สิบ ล้านบาทถูกปล่อยให้รกร้างนะคะโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดพะเยาก็ระบุถึงสาเหตุเพราะว่าปัญหาการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะก็ทำให้ผู้รับเหมาส่งมอบงานล่าช้า สภาพโครงการปรับปรุงภูมิสถาปัตย์สวนสาธารณะริมกวานพะเยาเนื้อที่กว่า หกสิบ ไร่มูลค่า สี่สิบสาม ล้านบาทถูกปล่อยให้รกร้างไม่สามารถใช้การได้ชาวพะเยาเรียกร้องให้มีการตรวจสอบสาเหตุ โยธาธิการและผังเมืองจังหวัดพะเยาชี้แจงว่าโครงการดังกล่าวเป็นของกรมโยธาธิการและผังเมือง โดยให้ทางโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดพะเยาเป็นผู้ตรวจรับงานเริ่มดำเนินการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ งบประมาณ สี่สิบสาม ล้านบาทแต่ผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ก็ทำให้ผู้รับเหมาส่งมอบงานล่าช้า นอกจากนี้ก็ยังไม่มีการดูแลนะคะปล่อยให้มีสภาพทรุดโทรมจึงแจ้งให้กับทางโยธาธิการและผังเมืองซึ่งเป็นคู่สัญญาแจ้งผู้รับเหมาดำเนินการแก้ไขหลายครั้งแล้วแต่ก็ยังไม่มีความคืบหน้า
ตอนนี้ก็มีหนังสือแจ้งไปสองสามครั้งละนะเมื่อวานนะครับ ผมก็ประสานไปที่ทางกรมนะครับ ทางกรมก็เร่งรัดแจ้งผู้รับจ้างไปอีกคราวหนึ่งนะครับ แล้วก็จะติดตามต่อไปก็คือหลักๆ ตามที่ทางเทศบาลทำหนังสือแจ้งไปรวมถึงประชาชนร้องเรียนมาก็คือในส่วนของห้องน้ำนะครับ มีการงัดแงะทำลายข้าวของต่างๆนะครับ แล้วก็ที่เห็นชัดๆคือตอนนี้ที่เมื่อกี้ภาพออกไปก็จะเป็นพวกต้นไม้ใบหญ้าต่างๆนะครับ มีอาจจะมีล้มจากพายุหรืออะไรแล้วแต่อันนี้ทั้งหมดทั้งปวงผู้รับจ้างต้องมาซ่อมให้ก่อนคืนค้ำประกัน
โครงการนี้เป็นโครงการต่อเนื่องระยะที่สองต่อจากโครงการทำผนังเขื่อนป้องกันตลิ่งและปรับพื้นที่บริเวณสวนสาธารณะเริ่มก่อสร้างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะงบประมาณ แปดสิบห้า ล้านบาทและก่อสร้างแล้วเสร็จก่อนส่งงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่เพราะว่าพื้นที่งานยังมีการเสียหายจึงได้แจ้งให้ผู้รับเหมาเข้ามาซ่อมแซมแล้วเนื่องจากยังไม่หมดระยะเวลาในเรื่องการประกันสัญญา และทางกรมก็ยังไม่มีการคืนเงินค้ำประกันสัญญาให้กับผู้รับเหมาแต่อย่างใดค่ะ